อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ทีมอันดับ สิบเก้า ปะทะลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบห้า ณ สนาม King Power Stadium เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที เลสเตอร์ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบห้า เลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะเปิดรังเสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะหมดสิทธิ์ใช้งานเจมส์ แมดดิสัน กองกลางตัวรุกคนสำคัญที่ติดโทษแบน สะสมเหลืองครบโควต้า เช่นเดียวกับไรอันเบอร์ทราน ริคาโด เปเรรา และวิเฟรด เอดิดี สามแข้งเลี่ยงหน้าเดิม ซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นทั้งหมด คาดว่าร็อดเจอร์จะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยมีเพชรสันดาก้า ออกสตาร์ทล่าสกอร์ยืนแดนหน้า และใช้บูบาการีซูมาเร่ รับจ็อบคุมกลาง คอยตัดเกมรุกคู่แข่งตามระเบียบ ส่วนลีดของเจสซี่มาร์ชเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนการฟาดแข้ง ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เว้นจากอดัมฟอร์ซอร์ อาซิเกล สจวตดาวลาส เลโอเฮลเด บรรดานักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เดิม คาดว่าจะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง โดยมีโรดิโกโมเรโน ยืนเป้าล่าตะข่าย และใช้เบเดนอารอนสัน แจ็คแฮร์ริสัน และหลุยส์ซินิสเตอร่า เป็นสามประสานกลางรุก คอยสร้างสรรค์โอกาสจากแนวหลัง ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านเลสเตอร์ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่มากๆ และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงรั้งบ๊วยของลีก เพราะไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่พลาดง่ายสุดๆ หรือเกมรุกที่เจมี่วาร์ดี้ยังไม่สามารถผลิตสกอร์ได้เลย ทำให้งานหนักตกไปอยู่ที่แดนกลาง ต้องคอยสอดแทรกขึ้นมายิง ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับพวกเขาเลย จริงอยู่ที่ทีมเยือนลีดอาจผลงานไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร แต่ว่าอย่างน้อยพวกเขาก็เคยมีฟอร์มที่แจ่มในช่วงต้นซีซั่นให้พอได้ลุ้นอยู่บ้าง มองว่าเปอร์เซ็นต์เสมอมีโอกาสมากที่สุด ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่ แนะนำให้อยู่รองมองสองมุม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ฟันธง เชียร์ยูงทองของมันต้องมี ลีดจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือชนะ หนึ่งศูนย์ และโรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้เผย จอห์นนี่อีแวนกัปตันทีมยังไม่พร้อมลงสนามในเกมเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด ส่วนชากลาโซยุนซูกองหลังตุรกี ยังคงต้องรอประเมินอาการบาดเจ็บที่เข่า อีแวนไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ เราจะดูท่าทีเขาอีกทีหนึ่งว่าลงสนามในช่วงสุดสัปดาห์ได้หรือไม่ ด้านโซยุนซูก็มีปัญหาที่เข่า ดังนั้นเราต้องประเมินอาการของเขาอีก เขามีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่กลับมาจากเกมทีมชาติ ตอนนี้เขาได้รับการสแกนแล้ว และก็ต้องรอผล นอกจากนี้บีรอตยังกล่าวถึงการขาดเจมส์แมดดิสันที่ต้องติดโทษแบนจากใบเหลืองห้าใบจนต้องพลาดการลงสนามในเกมนี้ว่า เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของพรีเมียร์ลีกมันเป็นโอกาสของนักเตะคนอื่นที่จะได้ลงสนาม เขาคือพลังการสร้างสรรค์เกมของเราเขาทำงานหนักมากๆเขาให้อะไรกับเรามากกว่าการทำประตูและสร้างสรรค์เกมแต่เราก็มีแข้งรายอื่นที่พร้อมได้รับโอกาสและโชว์คุณภาพออกมาเช่นกัน ร็อดเจอร์กล่าวทิ้งท้าย เลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ออกไปเยือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในศึกปาปาจอนโทฟี่ อี เอฟ แอล โทฟี่ก่อนพ่ายด้วยสกอร์ ศูนย์สอง ตกรอบแบ่งกลุ่มแล้ว จิ้งจอกชุดเล็กลงสนามนัดที่สามของรอบแบ่งกลุ่ม โดยหากบุกไปชนะนกขแมวได้ก็จะผ่านไปเล่นในรอบที่สองทันที อย่างไรก็ตามเวนเดย์ที่ขนผู้เล่นชุดใหญ่ในลีกเหนือกว่าเลสเตอร์ซิตี้ที่ใช้ผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ลงเล่นในรายการนี้และเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ จากการยิงของคัลลัมแพตเตอร์สันนาทีที่แปด วิลทูแมนนาทีที่ห้าสิบสอง ทำให้เลสเตอร์ชุดเล็กต้องตกรอบไปหลังจบรอบแรกด้วยการมีสองคะแนนจากสามนัด โปรแกรมนัดต่อไปลูกทีมของเบนแพตตี้จะกลับมาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกสองโดยจะเปิดบ้านที่สนามเลสเตอร์ซิตี้เทรนนิ่งกราวด์พบกับอาร์เซนอลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกา ไอรีนวีแลนดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงยอมรับว่าทีมต้องสร้างผลงานให้ดีกว่านี้หากหวังจะคว้าแต้มแรกในศึก เอฟ เอ Women's Super League ครึ่งแรกเราทำผลงานได้ไม่เลวแต่ครึ่งหลังมาตรฐานเราตกลงไปเราไม่สามารถเพรสซิ่งกดดันคู่แข่งได้อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าสกอร์ สี่ศูนย์ นั้นรุนแรงไปและไม่ได้สะท้อนรูปเกมทั้งหมด